สองนะอันที่สอง 40 70
ครับสารวัตรชิดจันทม่วงนะครับ ลูกของ
สอนเจ็ดนภาครับขึ้นสูงสูง ลงใกล้ใกล้ ได้คะแนนหลาย ขอที่งานจงโชคดี3 2 1ไป ไป จึกจักจึกจักจึกจักไปได้นะครับ นะอีนี่เลย40 70เบิ่งกันไปก่อนละ
ส.แก่นนภาพานะครับ
28 29 30 ปึ๊บ ข้อดังปืนเลยนะครับ30เบรกจ้าแล้ว ไปกระตุกข้อหางนะครับแล้วก็การรับตัวลงมา40 70ปึงกันไปก่อนแล้วครับ อยากเขาดันๆเด้ออาจารย์ช้าง เอาดันๆครับ มันเป็นไฟขึ้นด่วนๆแล้วข้อด่วนๆแล้วดันรับตัวลงมานะครับ ยอดเปิดแล้ว ใช่บานเพอเวอร์เลย เบื้องต้นหางดี ใส่กลุ่มควันประมาณ2หลักล่อง หลักคนจางๆว่าครับ เท้ามีขาว พื้นๆบางๆครับรองรับ ตกไกลพีไกลนอ10 คะแนนผ่าน ตามเป้าชัดเจนตามกล้องหลบให้ไป
โอ้ยนี่เด้
เห็นถนัดเด้อเห็นถนัดครับ
สแก่นนภา นี่ซื้อนี่
เห็นถนัดมากๆทีมงานสอนจำนภา
นี่ฝาขาวๆนี่
ขอตาครับปุยที่ไหลมาเลยนะ เห็นน้ำกันเห็นจังไหนวานจังสั้นสบายใจ
ตกบ่ไก่ตกบ่ไก่
160 คะแนนผ่านไป พุ่งผ่าขาวบางๆไหลขึ้นกับไปครบบาง
ตบมือครับตบมือ
เอาบางก้อนนี่ละ
มันมีเมฆมาจางๆมาบังนะครับ
เบาอยู่เบาอยู่
ดูยากดูยาก
จากมันบานมา
เมฆมาซ่อน
พ่อบ่อย่าเด้อนะจ๊ะ ออกจากก่อน
โอ้นี่เด้
นี่ว่าฝากคุยนี่ได้ให้มาในขาจะแจ้งให้เห็นน้ำกันนะจ๊ะ
นี่
200คะแนนผ่านไปครับ
นี่
เบิ่งเลข 40 70นั่นเบิ่งกันนะครับลุ้นกันว่าจะได้เกิดหรือบ่ได้หรือว่าได้บวกก่อน
ปุยปุยนี่
นี่ผ่าขาวปุยๆนะครับ ขาวปุยๆลงใกล้ๆเลยนะครับ220ผ่าน มัน32หนึ่ง32มันเบรกเลยนะครับนี่ปกติมันต้อง45บน เห็นไหมครับเห็นปะ เบิ่งน้ำกันเห็นใกล้ๆนี่ ไม่นี่ เกิดใจว่าได้เบิ่งน้ำกันเห็นน้ำกันใกล้ๆครับพี่น้องเห็นน้ำกันครับผมจะไล่กันให้ฟังน้ำกันโดยชัดเจนเลยนะครับ240ผ่านอีก100ได้บ่เกิบนั่น เบิ่งนะครับนี่ เบิ่งน้ำกันเห็นน้ำกันความชัดเจนจังเกิดขึ้น โดยการข้อหาจังบ่เกิดนะครับ60ผ่าน อีก80วิได้ไหม เบิ่งกันเด้อสูสีมากๆเลขเกือบ40เบิ่งสูสีเบิ่งเด้อ เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆ70ผ่าน
ก็บ่เห็นหยัง
ความเบานั้นเบาแล้วครับเบาเป็นเลือดเลย
ก็บ่เห็น
80ผ่าน เกิบนั้น เบิ่งแล้วเนี่ยคุกจะบ่แพ้ครับ40 70นั่น พ่อเหยียดนะพ่อสูนะครับนี่ เห็นน้ำกันชัดเจนเลยนะครับ ยังทำคะแนนเบาๆลงมานะครับ300ผ่านไป ดูเอาเกือบเลยบ่ ไปดูเอาหมวกเอาหมวก เบาไว้เบาไว้ ยังทำคะแนนตลอดนะครับ20ผ่าน เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งมาไปเป็นโอโม่เนาะ แต่70นะ น้ำหนักหางนั่นเสียดายมาก30ผ่าน โอ้ยสบายใจแล้วล่ะโอโม่ดอก70นะ เห็นน้ำกันสร้างสบายใจได้นะครับพ่อจะได้เด้อ
เดี๋ยวรอเวลาสุดท้ายแล้วนะครับ
ยังทำคะแนนครับ
นั่น
50ผ่าน
350 ผ่านไป
เห็นน้ำกันสบายใจครับ
สอแก่นนภา
เห็นน้ำกันสบายใจ บังไปนะเดี๋ยวมาเด้อ ตามลงมา ตึง พี่น้องครับ365ตามเห็นน้ำกันสบายใจเลยนะครับนี่
365
การยอมรับ ส่วนที่เหลือพี่น้องคุยกันครับ